เอฟ ซี ไรอันกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อเกี่ยวกับน้องไรอัน นะครับ ก็ ทุกท่านก็ได้ดูกันไปแล้ว นะครับ ช่วงนี้ หูตาแฉะเลยครับนะเออ แม่แม่ อดหลับอดนอนโอ้ยติดตามน้องไรอัน นะครับ ภูมิใจแทนน้องไรอันเลย นะครับ โอ้ยบางคนติดตาม ร่วมทุกวันนะครับเออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เหมือนเป็นประเพณีนะแม่ เวลาน้องจะกลับบ้านนี่เข้าแถว กัน นะครับ เข้าแถวถ่ายรูปกัน เออ แล้วแม่จะลืมนะครับ เออ ถ่ายรูปแล้วไปปริ้นออกมาด้วย แล้วก็เขียนว่า เออ วันนี้ มาถ่ายรูปกับน้องไรอันงานนู้นงานนี้ งานสิงห์บุรี งานหัวหิน งานอะไรก็แล้วแต่ขอนเกิงขอนแก่นนะครับ วันนี้เจเจก็ไม่เบา นะครับ ที่เจเจก็ไม่เบา นะครับ คืนก่อนก็สิงห์บุรีก็โอ้ย เห็นว่าแม่ผมจำได้นะเออ หลายคนเลยไปไปติดตาม หลายงานเลย แล้วก็เห็นว่าแม่ เอ่อพิจิตรหรืออะไรอ่ะ <laughs> น้องไรอันร้องเพลงเอ่อสาวพิจิตรอ่ะ แต่น้องไรอันเขาก็จำได้นะน้องไรอันเขาก็จำได้เออ แล้วแม่แม่หลายคนน้องไรอันจำได้หมดนะครับ แม่จ๋า นะครับเออวันนี้ผมดูที่เจเจมอนะครับเออโฆษกก็บอกให้เวลาเรียกแม่จ๋า แล้วก็แม่แม่ก็จ๋า จากด้อยกันพ่อพ่ออย่าลืมนะแสดงพลังให้ด้วยนะไม่ต้องไปอายนะพ่อ นะครับเออ เวลาก็เรียกแม่จ๋าแม่แม่เขาก็จ๋า เวลาเรียกพ่อจ๋าพ่อก็จ๋า นะครับอย่าลืมนะครับพ่อพ่ออืมเดี๋ยววันหลังกรรมการก็คงบอกบ้างแหละไอ้พิธีกร พิธีกรเขาคงเรียกบ้างแหละพ่อจ๋าพ่อจ๋า <laughs> มันเป็นอะไรที่สนุกนะครับเออแล้วก็เห็นไหมแต่ละคนนี่หัวเราะตองสิบเราดูในคลิปอะนะครับเราดูในคลิปอะเราเห็นแต่เสียงหัวเราะนะของแม่แม่นะ นะครับโอ้โห แล้วก็ แต่ละคนนี่ไม่ใช่เบานะอายุนะครับโอ้โห ไปได้ร่วมทุกที่โอ้โหนี่คือความสุขแล้วในแต่ละคลิปของแต่ละคนที่ถ่ายออกมาเห็นไหมสังเกตไหมครับเออ หัวเราะต่อกระซิบกันอุ้ยมี มันสนุกสนานจริงๆนะครับเออเวลาเราได้ยินเสียงแม่ๆกับหัวเราะเนี่ยเราก็หัวเราะตามไปด้วยทั้งที่เราดูนะเราไม่ได้อยู่หน้างานนะ นะครับอืมไม่ว่าจะอยู่หลังเวทีหรือว่าไปส่งน้องประเพณีแล้วประเพณีแล้วนะครับ แล้วไม่ต้องมีการแย่งกันอะไรกัน เข้าแถวกันนี่โอ้โห เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ใจเย็นกันทุกคนแม่ๆนะครับรอถ่ายรูปอ่าถ่ายเสร็จเอาออกไปเอาคนนี้เข้ามาแทนที่นี่มันเป็นอะไรที่ว่า ประทับใจของเรานะครับความประทับใจของเราไม่มีการที่ว่าเออจะแย่งกันอะไรกันเข้าแถวก็รอกันไป รอยังมีความสุขด้วยนะครับรอยังมีความสุขด้วยจะร้อนไม่ร้อนไม่รู้กูหัวเราะกันโอ้แล้วแต่ละคนละคนแล้วก็ดูสิเห็นไหมติดตามน้องมาละไลอันมาตั้งแต่ แรกเลยนะครับเออหลายหลายคนนะครับแล้วก็มีแม่อยู่คนหนึ่งนะครับบอกว่าเพิ่งเพิ่งมาดูครั้งแรกนะครับเออแล้วผมจะบอกให้นะแม่ ถ้าแม่มาดูครั้งแรกเดี๋ยวจะมีครั้งสองครั้งสามแบบผมนี่แหละผมนี่ติดแน่เลยนะครับไปไหนไม่ได้เลยนะครับต้องดูทุกวัน นะครับต้องดูทุกวันเพราะ แล้วก็เอามาคุยพูดคุยกับแม่แม่เพราะมันสนุกเราดูแล้วมันสนุกมันเพลิดเพลินนะครับเออมันเพลิดเพลิน เออแล้วท่านก็ขอเพลงมาสิวันหลังผมไปผมก็จะขอเพลงหนุ่มสุพรรณบ้างเพราะผมอยู่สุพรรณนะครับผมก็ต้องขอเพลงสุพรรณบ้างนะครับเออวันหลังนะครับเออแม่แม่อยู่ที่ไหนก็พยายามขอ เพลงที่จังหวัดตัวเอง <laughs> ที่จังหวัดตัวเองบ้างนะครับเออ แล้วก็ดูสิเห็นไหมเวลาเล่นเสร็จ แล้วก็มายืนเข้าแถวเรียงกันเป็นแถวไม่ใช่แถวสั้นๆนะเออ เรากันยัง ยังเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่ะอ่ามันเป็นประเพณีแล้วนะครับไปรับไปส่งนี่นะครับตอนนั้นที่ขอนแก่นก็เหมือนกันแม่แม่เขาลงมายืนเข้าแถวต้อนรับสองฝาฟากข้างเลยนะครับเออนั่นเขาทำกันแล้ว เป็นประเพณีเลยว่าเออน้องไลอันมาแล้วก็ไปส่งอีก นะครับไปส่งอีก ไปส่งก็เข้าแถวรอถ่ายรูปก็ไม่มีใครที่ว่าจะเออแย่งกันอะไรกันมีแต่ว่าเอออ้าวถึงคิวก็ไปถ่ายไปถ่ายแล้วก็ยังไม่ทันถึงคิวก็มาพูดคุยกันหัวเราะต่อกระซิบเสียงใน ในคลิปในอะไรแล้วมันหัวเราะกันโอ้โหมันสนุก ใครได้ไปแล้วมันสนุกนะแล้วบางคนมาคิดนะอย่างผมไม่คนอื่นยังไงไม่รู้อย่างผมคิดว่าโอ้โหเวลามันน้อยไปหน่อย <laughs> เวลามันน้อยไปหน่อยนะ น้องน่าจะเล่นนานๆวันนี้อีกหน่อยแต่ก็เราก็รู้ว่าเออกำหนดเวลาที่ว่าเขาให้มานะมันเป็นยังไงนะครับเออว่าเล่นวันละได้เท่าไหร่เท่าไหร่เออเขาเชิญมาแล้วก็ต้องเดินทางอีกใช่ไหมครับเออ เราก็ เห็นแล้วเราก็มีความสุขนะครับหัวเราะต่อกระซิบแต่ละคนในคลิปว่ามีแต่เสียงหัวเราะนะครับมีแต่เสียงหัวเราะของแม่แม่ทุกคนเลยนะครับเออแล้ววันนี้เห็นไหมเออแม่ก็ขึ้นไปคล้องพวงมาลัยที่ไอ เจเจมอนะครับคล้องพวงมาลัยไปยืนกอดน้องไรอันกอดโอ้ย แล้วก็มอบหมอนเรืออะไรนั่นน่ะแล้วก็เซ็นชื่อให้แล้วอ่ะเห็นไหมโอ้โห น่าดูสิอายุเท่าไหร่นะเห็นไหมเขายังแข็งแรง นะครับโอ้ยเดินขึ้นเวถึงเวที ผมสังเกตแม่ๆที่ติดตามน้องไรอันนี่กระชุ่มกระชวยทุกคนนะครับกระฉับกระเฉงนะครับกระฉับกระเฉงทุกคน นะครับโอ้ย ขอให้แม่ๆมีสุขภาพแข็งแรงติดตามน้องไรอันไปได้นานๆนะครับเออ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เพราะเราดูแล้วเรากระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉง ชื่นชื่นมื่นพูดง่ายๆว่าชื่นมื่น เราได้ดูแล้ววันไหนถ้าไม่ได้ดูนะหงุดหงิด ผมเชื่อได้เลยอย่างผมไปงานน่ะ หงุดหงิดไม่ได้ดูโอ้โหช่วยงานเขาอะไรเขาเวลาจะมาดูอ้าวแบตหมดอีกแล้วเออเออสายก็ไม่ได้ เอาไปก็กะว่าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวค่อยกลับมาอ้าวทำไปทำมาโอ้ยอยู่จนเย็นจนค่ำ นะครับเออไม่ได้ดูเลยแล้วก็มาดูหน่อยก็แบตจะหมดอีกแล้วโอ้โหกลับมามาดูนู่นตีสามกว่าจะได้นอนนะครับเออ แล้วก็มันเป็นอะไรที่ว่ามันขาดไม่ได้ซะแล้วนะครับขาดไม่ได้ซะแล้ว เจ้าหนูแห่งทุ่งบางกะปินี่ไม่ได้เลยโอ้โห นี่น้องเขา เขามาจะสืบสานตำนานเพลงลูกทุ่งของเราให้ฟื้นฟูขึ้นมาอีกนะครับเออมันมันซบเซามานี่น้องไรอันมานี่เริ่มจะ เอ่อกระเตื้องขึ้นเยอะเลย นะครับเอ่อผู้ฟังเก่าๆฟังเพลงเก่าๆหรืออะไรหันกลับมาฟังน้องไรอันร้องแล้วน้องไรอันก็บรรจงร้องเพลง ได้เพราะมากเลยนะครับได้เพราะมากเลย ไม่ว่าลูกทุ่งลูกกรุงหรืออะไรนะครับไปฟังดูได้ นะครับวันนี้ก็ พูดคุยกันก็ขอขอบพระคุณนะครับแม่แม่ทุกท่านที่ติดตามน้องไรอัน แม่จ๋าแม่จ๋า ไลอันจ๋าจ๋า นะพิธีกรก็บอกว่าไลอันจ๋าแม่แม่ก็จ๋า นะครับ วันหลังก็แม่จ๋าแม่ก็จ๋าพ่อจ๋าพ่อก็จ๋าพ่ออย่าลืมนะครับพ่อพ่อนะครับ ไปช่วยกันให้กำลังใจน้องไลอันบ้างนะครับไม่ต้องไปอายแล้วนะครับเออเข้าไปเลยนะครับเออเข้าไปเลยไปทักทายน้องเขาเออ เราแสดงพลังว่าเออพ่อพ่อก็รักนะไลอันนะเออ ไลอันไม่ใช่เฉพาะเป็นลูกแม่นะลูกพ่อด้วยนะ <laughs> ลูกพ่อด้วยนะวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ